สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ อยู่กับผมที่ร้าน nine AIR AUDIO นะครับ ซอยอ่อนนุชเก้าสิบ แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรศรีขอรภูมินะครับ ส่ง dbx Driverack สองหกศูนย์ เข้ามาตั้งค่านะครับ ผมก็ได้ทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูตัวเครื่องนะครับของลูกค้านะครับ อันนี้ผมเปิดฝาเพราะว่ามัน มันสกปรกนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี ตรงนี้นะไม่ได้นะครับ พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า นี้นะครับ นี่นะครับ ผมลองทำความสะอาดแล้วมันก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ตั้งแบบ manual นะครับ หน้าเครื่องนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันจะช้ากว่า ถ้าตั้งในคอมพิวเตอร์จะเร็วกว่านะครับ อ่ะ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในก็ถือว่าอะไหล่มาเต็มๆนะครับ ก็ออกแอมยังแน่นนะครับ เสียงยังแน่นๆอยู่นะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะใช้ไดร์ เป่าลมนะครับ ไดร์เป่าลมปั๊มลมนะครับ เป่าออกให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ใช้แปรงปัดฝุ่นออกนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้น่าจะโดนความชื้นนะครับ ตรงลูกบิดไดออนะครับ ก็ ใช้ได้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ด้านหลังก็มีร่องรอยการใช้งานมีฝุ่นประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะซื้อมือสองมานะครับ ถ้าไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่รู้ลูกค้าได้มายังไงนะครับ ก็ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีรอยดินสีแดงอะไรด้วยนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็ จะส่งให้กับลูกค้านะครับ อ่า preset ที่เราตั้งนะครับ ตั้งเป็นสองทางนะครับ ก็ใช้หนึ่ง สองเป็นเบสนะครับ แล้วก็สาม สี่เป็น เสียงกลางนะครับ กลางแหลมนะครับ ส่วนห้า หกจะเป็น front fill นะครับ เอาไว้เติมพวกข้างเวที พวกอ่านอกตัวบ้าน พวกอ่าในระยะไกลๆนะครับ ที่เราจะต้องการโปรยลำโพงไปเพิ่มนะครับ ก็ใช้ช่องห้า หก โปรยลำโพงไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะครับ ฟังเสียง อ่าวันนี้นะครับผมขอใช้เป็นอ่าเพลงของคุณน้าสองอ่าคุณน้าพรศักดิ์นะครับ คุณน้าพรศักดิ์ส่องแสงนะครับ เพลงอ่า ใบตองรองน้ำตานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังดูเลยครับผม
จะเอาใบตองคอยรองน้ำตา ของน้องชบา ที่จากบ้านนาไป หลายปีแล้วนะ ที่น้องไม่มาเยี่ยมบ้าน พี่ห่วงจอมขวัญ น้องนั้นจะรู้บ้างไหม พี่เตรียมใบตองไว้รองน้ำตา ของน้องชะบาง ถ้าอกหักมาเมื่อไร หลงเพลินสีสัน สักวันจะต้องร้องไห้ กลับก่อนจะสายห่วงเจ้าจะตายทั้งเป็น ทุ่งนา แห่งนี้เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้ต้นสะเดา พี่เคยหยอกเย้า เจ้าเล่น เคยกอดเคยหอมดมดอมทุกเช้าและเย็น เจ้าคงเบื่อเหม็น น่าไรผู้ชายใจซื่อ จะเอาใบตองคอยรองน้ำตา ของน้องชะบาง ถ้าเจ้ากลับมา
ครับก็เอาเป็นรีวิวสั้นๆประมาณนี้ครับ ในส่วนของไฟที่มันกระพริบแดงๆแดงๆนะครับเป็นไฟ limiter นะครับที่ผม limit ไว้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับผม limit ไว้นะครับเพื่อป้องกันสัญญาณมัน peak นะครับแล้วก็ดอกลำโพงก็จะได้ถนอมทำงานเบาลงมานิดนึงนะครับ อ่ะ ทั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดแล้วก็ พวกปลั๊กพวกอะไรพวกนี้นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเช็คระบบดูแล้วก็จะจะส่งให้กับลูกค้านะครับเป็นวันนี้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับให้เราตั้งค่าอ่า ดี เอส พี ให้นะครับก็สามารถจะส่งเข้ามาได้นะครับหรือทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ